สวัสดีค่ะ พบกับแอดช่อง เจ้แอม พาเฮงค่ะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากลุงป้านาอานะคะ แนวทางของฮานอยในค่ำคืนนี้นะคะ เราจะเฮงเราจะปังไปพร้อมๆกันกับช่อง เจ้แอม พาเฮงจ้า วันนี้แอดก็ได้จุดธูปขอพรบารมีองค์พ่อปู่แม่ย่านะคะ ให้กับลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความเป็นมีทรัพย์เข้ามาในกระเป๋าทุกๆวันนะคะของฮานอยนะคะ ในทุกค่ำคืนนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับแอด ในทุกค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ วันนี้แอดก็มีตัวเด่นตัวดังมาฝากลุงป้านาอาจ้า หกห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองศูนย์สองท่านใดชอบก็ตามแอดได้นะคะ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ เป็นตัวเด่นตัวดังนะคะ ในวันนี้ในค่ำคืนนี้ของฮานอยนะจ๊ะ หกห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองศูนย์สองนะคะ ชุดต่อไป นะคะก็มีหกห้าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ ใครชอบก็ตามแอดนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันเลยจ้า ท่านใดชอบท่านใด อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ อยากเฮงอยากปังไปกับแอดนะคะ ก็ลองดูนะคะ หกห้าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ ในค่ำคืนนี้ของฮานอยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกตินะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เราเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ หากดวงเราสมพงกันเราก็จะเฮงจะปังไปพร้อมๆกันนะคะ ชุดต่อไปก็มีตัวเด่นนะคะ หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ ในค่ำคืนนี้อาจจะมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดก็ได้นะคะ เพราะแอดฝันเห็นองค์พ่อปู่พญานาคนะคะ เห็นเศียรท่านนะคะ เจ็ดเศียรนะคะ ตองเจ็ดอาจจะมาในค่ำคืนนี้ก็เป็นได้จ้า ชุดต่อไปก็มีเจ็ดแปดศูนย์สี่สองแปดนะคะ เจ็ดแปดนะคะ องค์พ่อปู่พญานาคนะ แอดก็ตีเป็นเจ็ดแปดเลขเจ็ดแปดศูนย์สี่ก็ได้นะคะ สองแปดก็ได้นะคะ ท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะแอดเป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทาง อยากแบ่งปันความเฮงความปังให้กับลุงป้านาอาและเพื่อนๆ ผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ ฝากลุงป้านะอาและทุกท่านนะคะ โปรดพิจารณาญาณตามความเหมาะสมนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อยากแบ่งปันความเฮงความโชคดีนะคะ ในทุกค่ำคืนของฮานอยนะคะ ของเราสามัคคีลาวพัฒนานะคะ ในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ ก็จะมีความเฮงความปังนะคะ ในตัวเด่นตัวดังนะคะ ของในค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ